หลายปีผ่านไปซีรีส์ Yakuza เป็นอีกหนึ่งเกมที่กลายเป็นที่รู้จักจากเกมเมอร์ทั่วโลก ทั้งเนื้อเรื่องที่เข้มข้น โลกแบบญี่ปุ่นปัจจุบันที่ละเอียดละออ และการต่อสู้สุดมัน และในปี สองพันสิบเก้า เกม Spin-off จากแฟรนไชส์นี้ก็ออกมาต่อยอดจักรวาลของเกม พร้อมกับแนะนำตัวละครกลุ่มใหม่ที่ยังคงคอนเซปต์จาก yakuza อย่างเต็มเปี่ยม และแล้ว สอง ปีถัดมาก็ได้ไปต่อในภาคที่ สอง กับตัวเอกคนเดิม ที่จะออกเดินทางเพื่อสืบหาความจริงอีกครั้ง พร้อมๆกับเพิ่มเติมสิ่งต่างๆ จากภาคก่อนหน้า ก็มาดูกันว่าจะยังคงสานต่อความยอดเยี่ยมจากภาคแรกได้ดีแค่ไหน ใน Lost Judgment Review
In a warehouse, about three days ago, a body turned up in Yokohama. Oh, maybe you hadn't heard that.
เนื้อเรื่องเริ่มต้นต่อจากเหตุการณ์ในภาคแรก ที่ตัวเอกคนเดิม ยากามิ ยังคงทำงานเป็นนักสืบกับเพื่อนของเขาในคามูโรโจ และหลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนเก่า ทั้งคู่ก็เดินทางไปยังโยโกฮาม่าเพื่อช่วยเหลือในคดีที่เกี่ยวกับการบูลลี่ในโรงเรียน ซึ่งก็ดูเหมือนจะตรงไปตรงมา แต่เมื่อพวกเขาขุดลึกลงไปก็ยิ่งพบกับความดำมืด และความจริงที่น่ากระอักกระอ่วน Lost Judgment ยังคงเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์ที่บรรดาตัวละครทุกตัวยังคงถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และทำให้ผู้เล่นเข้าถึงตัวตนและอยากจะรู้จักพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกอย่างยากามิที่โดดเด่นเช่นเคย และการได้เห็นความแน่วแน่ในการที่จะพุ่งชนทุกๆปัญหาด้วยความมั่นใจ และความเชื่อก็ถือเป็นคาแรคเตอร์ที่เด็ดเดี่ยวมากๆ เช่นเดียวกับตัวละครหลักอื่นๆ ที่มีพัฒนาการ และตัวเกมยัง balance เวลาในการนำเสนอปูมหลังและแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆของพวกเขาได้อย่างลึกซึ้งและพอดิบพอดี ส่วนหากจะถามว่าต้องเล่นภาคแรกมาก่อนหรือเปล่า สำหรับเนื้อเรื่องนั้นก็ถือว่าค่อนข้าง stand alone คือไม่จำเป็นต้องเล่นก็สามารถเข้าใจและสนุกกับเกมได้เลย แต่หากจะให้ดีก็ควรจะรู้ที่มาที่ไปของตัวละครสักหน่อย เพราะเกมจะมีการอ้างถึงตัวละครและเหตุการณ์ในภาคแรกอยู่บ้าง แล้วเราก็จะอินกับตัวเกมได้มากขึ้น ฉากหลังในภาคนี้ตลอดเนื้อเรื่องหลักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงนั้น นอกจากตัวเมืองคามูโรโจแล้ว เรายังจะได้ไปสำรวจเมืองริมทะเล อย่างโยโกฮาม่า ที่แม้ว่าจะไม่ได้เป็น setting ที่ใหม่สำหรับแฟนๆ yakuza แต่ก็ถือว่าเป็นฉากหลังที่น่าประทับใจ ที่แต่ละแห่งก็เต็มไปด้วยเอกลักษณ์และเสน่ห์ของมัน และอีกส่วนที่แฟนๆแฟรนไชส์คาดหวังคือบรรดากิจกรรมเสริม มินิเกมมากมาย ที่ให้ผู้เล่นพักเบรกจากตัวเกมหลัก ไม่ว่าจะเป็นตู้เกมอาร์เคด เบสบอล ปาลูกดอก แข่งโดรน หรือบอร์ดเกมแบบ วี อาร์ ที่ไม่ใช่แค่สนุก แต่ยังให้รางวัลเราด้วย เอส พี ที่สามารถนำมา unlock ability ใหม่ๆได้ ก็ยิ่งทำให้เพิ่มแรงจูงใจให้กับผู้เล่น ในการสำรวจและเล่นมินิเกมเหล่านี้มากเข้าไปอีก นอกจากนั้นยังมีมินิเกมที่สามารถเล่นได้ สอง คน เช่น ต่อสู้กับเพื่อนผ่านเกม Virtua Fighter ไฟว์ และเกมอื่นๆของ Sega การเดินทางในภาคนี้นอกเหนือจากแท็กซี่ที่จะพาเราไปรอบๆเมืองแล้ว ภาคนี้ยังมีสเก็ตบอร์ดที่จะพาเราไปทั่วเมืองได้สะดวกรวดเร็วขึ้น ที่เรายังสามารถตามเก็บสเก็ตบอร์ดใหม่ๆ ที่จะมาพร้อมความสามารถพิเศษ เช่น เพิ่มความเร็ว ควบคุมง่าย และยังสามารถเล่นท่ากับฉากสภาพแวดล้อมได้อีก ก็ยิ่งทำให้การเดินทางในตัวเมืองนั้นสนุกเพิ่มขึ้นเป็นกอง นอกจากนั้นยังสามารถเข้าร่วมแข่งขันสเก็ตได้อีก ที่ถือว่าเป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาแล้วช่วยสร้างความสดใหม่ให้กับเกมมากๆ และเนื่องจากคดีหลักของเกมนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนม.ปลาย ยากามิจึงต้องใช้เวลาในการสืบหาสิ่งต่างๆในรั้วโรงเรียน ที่นอกจากจะวิ่งไปตามโถงต่างๆแล้ว ยังมีสโมสรของโรงเรียนที่แต่ละสโมสรก็จะมี quest ต่อเนื่องเป็นของตัวเอง ที่เรียกว่า School Stories เช่น Dance Club หรือสโมสรเต้น ที่เราจะได้ทำการฝึกสอนนักเต้น สโมสรหุ่นยนต์ ที่จะใช้หุ่นยนต์สู้กันในกระดานแบบตาราง ที่ถือว่าแต่ละสโมสรก็มีอะไรให้ทำลึกระดับหนึ่งเลย โดย School Stories ยังให้รางวัลผู้เล่นด้วยการเพิ่มค่า status ที่จำเป็นจะต้องใช้เพื่อดำเนินกิจกรรมของสโมสรต่อ ที่ถือว่าเป็นอีกส่วนที่เพิ่มเข้ามาให้กับตัวเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งผูกเข้ากับฉากหลังของเกม และได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ของตัวละครเราและนักเรียนเพิ่มเติมอีกด้วย นอกเหนือจากกิจกรรมสโมสรแล้วยังมี side quest อื่นๆ ให้เราสำรวจและเลือกทำที่ยังคงความหลากหลายได้อย่างดี ตั้งแต่ธรรมดาทั่วๆไป จนไปถึงหา ยู เอฟ โอ ที่แม้ว่าส่วนใหญ่จะดูหลุดโลก แต่การนำเสนอก็เต็มไปด้วยเรื่องราวและอารมณ์มากมาย
In that case, could he possibly have hired someone else to kill the guy in his stead?
As for my request.
งานด้านภาพเป็นอีกส่วนที่เกมจากแฟรนไชส์ Yakuza ยังคงเอกลักษณ์ของตัวเองมาได้ตลอด นั่นคือ art style แบบ modern Japanese ทั้งหน้าตาตัวละครที่สมจริงสุดๆ ฉากภายในเมืองที่เต็มไปด้วยรายละเอียดแสงสีมากมาย และกราฟิกเองยังพัฒนาอัปเกรดมาตลอดตั้งแต่สมัย พี เอส ทู ที่ภาคนี้ก็ยกระดับขึ้นอีกครั้งสำหรับเครื่อง gen ใหม่ๆ ทั้ง texture ของพื้นผิวต่างๆ เอฟเฟกต์และความลื่นไหลที่น่าประทับใจมากๆ เช่นเดียวกับงานด้านเสียงที่ถ่ายทอดอารมณ์ของเมืองที่วุ่นวาย กับจังหวะดราม่าได้อย่างลงตัว ทั้ง Sound Effect Ambience และเสียงดนตรีที่เข้ากับทุกๆเหตุการณ์ บวกกับ Voice Acting ที่ยอดเยี่ยมทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษ
Watch this!
ขณะที่ Lost Judgment นำ element หลาย ๆ อย่างมาจากซีรีส์ Yakuza แต่ตัวเกมก็ยังมีจุดแข็งที่แตกต่าง คือการเล่นเป็นนักสืบ ที่แทนที่จะบุกตะลุยแบบไม่สนใจอะไรก็ตาม ตามสไตล์คาซุมะคิริว แต่ยากามิจะเข้าหาสิ่งต่าง ๆ ด้วยความระมัดระวังมากขึ้น เช่น สแกนหาเบาะแส ตรวจสอบร่องรอย หรือลอบเร้นผ่านพื้นที่ต่าง ๆ เพื่อไล่ตามผู้ต้องสงสัย รวมไปถึงยังมีบรรดา gadget แบบ spy ให้ใช้อีก ไม่ว่าจะเป็นโดรน เครื่องดักฟัง หรือสุนัขเพื่อค้นหาเบาะแส นอกจากนั้นยังมีทางเลือกของบทสนทนาที่เราต้องเลือกตอบ แต่ก็ดูไม่ค่อยมีผลกระทบกับตัวเกมเท่าไหร่ ในภาคนี้ยังมีหลาย ๆ ส่วนของ gameplay ที่ถูกปรับปรุงขึ้นจากเดิมแบบสังเกตได้ เช่น mission ต่าง ๆ ดูกระชับมากขึ้น และบาง mission ที่เจอบ่อย ๆ อาจจะเบื่อ เช่นการไล่ล่าก็ถูกทำให้สั้นลงกว่าเดิม การต่อสู้ใน Lost Judgment กลับมาเป็น Action Real Time ตามสไตล์ของแฟรนไชส์แล้ว หลังจากที่กลายเป็น Turn-based อาร์ พี จี ใน Like a Dragon ที่ครั้งนี้ยากามิจะมีสไตล์การต่อสู้ สาม แบบ ที่สามารถสลับได้ตลอดเวลา Tiger Style หรือท่าเสือจะเน้นไปที่ความรุนแรง เหมาะกับการสู้ตัวต่อตัว ท่านกกระเรียนจะเหมาะกับการต่อสู้กับศัตรูเป็นกลุ่ม และท่างูจะเน้นไปที่การทำ Counter Attack และปลดอาวุธของศัตรู นอกจากนั้นยากามิยังสามารถปลดปล่อยพลังพิเศษ หรือ อี เอ็กซ์ Action ที่คล้ายๆกับ Heat Action จาก yakuza ที่จะเพิ่มพลังให้กับตัวเราช่วงเวลาหนึ่ง และยังมีท่า Counter Attack ที่เรียกว่า Mortal Reversal ที่จะใช้ได้กับศัตรูบางชนิด ที่แม้ว่าจะมีการเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้กับการต่อสู้ภาคนี้ และเล่นได้สนุกสะใจอยู่ แต่ก็ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วยังคงให้อารมณ์คล้ายๆกับภาคแรก และเกมอื่นๆของ yakuza อยู่ ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ถึงกับเซอร์ไพรส์มากมายนัก
This race is mine. Let's fly!
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาแฟรนไชส์ Yakuza ก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์และจักรวาลที่หนักแน่นพอที่จะแตกกิ่งก้านผ่านเกม Spin-off และ Judgment ก็กลายเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แตกแขนงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งการคงอารมณ์ของโลกในแบบ yakuza แต่ก็แตกต่างเพียงพอที่จะยืนได้ด้วยตัวเอง ทั้ง gameplay ที่ผสมเอาหลาย ๆ อย่างของแฟรนไชส์และใส่ element ใหม่ ๆ ของตัวเองเข้าไป setting ตัวเมืองที่คุ้นเคยของแฟน ๆ แต่ด้วยเหตุการณ์และโลกของตัวเอกอย่างยากามิ ก็ทำให้ได้เห็นมุมมองและเรื่องราวแบบใหม่ ๆ แต่ก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็น yakuza ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ครบทุกอารมณ์ น่าติดตามตลอดทั้งเกม ผ่านกลุ่มตัวละครที่เต็มไปด้วยความน่าสนใจ ดังนั้นแม้ว่าในภาคที่ สอง นี้จะไม่ได้มีอะไรที่สดใหม่มากมายนัก แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนใหม่หรือแฟนเก่าของแฟรนไชส์หรือเป็นคนที่ชื่นชอบเกม Action Adventure สไตล์ญี่ปุ่น ที่มีเนื้อเรื่องลึกซึ้ง Lost Judgment ก็จะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน
Go! Woo! <laughs> I believe in you, buddy.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Lost Judgment พูดคุยได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ